ค่ะทุกคนยังไม่ค่อยได้ไปเที่ยวบ้านนะคะ พอดีมีภารกิจหลากหลายค่ะ ทั้งทอดกล้วยกรอกข้าว <laughs> แล้วก็ตัดกระเจี๊ยบนะคะ เนี่ย ร้านอยู่หม่องนี้เด้อค่ะเด้อคนไหนที่ สิมานะคะ มาได้เลยจ้ะ ถนนโปร่งโล่งสบายนะคะ <laughs> นี่นะคะ บริเวณนี้ ร้านอยู่นี่ แม่ค้ากล้วย ตอนนี้ ตั้งกระทะแล้วค่ะ ตั้งน้ำมันให้ฮ้อนบัดนี้ มื้อนี้กล้วยสุกงอมเลยค่ะ ก็อาจจะมีอมน้ำมันหน่อยๆนะคะ ทุกคน ถ้าคนไหนไม่ชอบกล้วยงอมเลยก็อาจจะไม่ชอบเนาะ แต่บางคนส่วนใหญ่เพื่อนก็มักค่ะ แถวนี้ กล้วยสุกนะคะ งอมเลย นะคะ เราก็เตรียมทอดนะคะ แป้งตีเรียบร้อยแล้วจ้า ฝากมาชมกันเด้อ